นิทาน ข้าวเหนียวมะม่วงยายจัน ยายจันอยู่บ้านหลังเก่าๆ ปีนี้แกอายุ 68 ปี ลูก3คนทิ้งยายจันไปจนหมด ยายจันไม่มีรายได้อะไรเลย นอกจากเงินผู้สูงอายุ และเก็บผักไปขายตามตลาด ที่หน้าบ้านของยายจันมีต้นมะม่วงอยู่ต้นหนึ่ง เป็นต้นมะม่วงน้ำดอกไม้ที่ดกมาก ในแต่ละปีมะม่วงต้นนี้จะสุกและหอมหวาน น่าทานมากๆ ยายจันเป็นคนจิตใจดี แกมักจะเรียกเด็กๆ มาเอามะม่วงอยู่เสมอ เด็กๆ มามามา นี่วันนี้มะม่วงบ้านยายหล่นเต็มพื้นเลย มาลูกๆ มาเอาเร็วมา ยายจันใจดี หยิบมะม่วงแจกเด็กๆ ยาย หนูจะเอามะม่วงไปฝากแม่ แม่หนูชอบกินมะม่วงค่ะ มามามาเดี๋ยวไปหาถุงมาใส่นะลูกนะ เฮ้ย น่ารักจังเลย ยายจันเป็นคนจิตใจดี เป็นคนรักเด็ก อ่อนโยน มีเมตตา ทำให้ชาวบ้านแถบนั้นรักยายจันมากๆ ผมก็ชอบมะม่วงยาย มะม่วงบ้านยายอร่อยมากๆครับ ผมชอบมาก ขอบคุณนะครับยาย ขอบคุณค่ะคุณยาย เดี๋ยววันหลังหนูจะแวะมาเยี่ยมคุณยายอีกนะคะ เด็กๆขอบคุณคุณยายและยิ้มอย่างดีอกดีใจ รีบเอามะม่วงกลับบ้าน แต่นายจันนั่งมองมะม่วงที่สุกเต็มต้น แกก็เกิดไอเดียขึ้นมา เราทำข้าวเหนียวมะม่วงขายดีกว่า ยายจันเริ่มเอามะม่วงมาเตรียมทำข้าวเหนียวมะม่วง แกซื้อข้าวเหนียวเคี่ยวงูมาแช่น้ำเอาไว้ค้างคืน หลังจากนั้นเริ่มนึ่งข้าวเหนียวและมูนข้าวเหนียวเอามาขายหน้าบ้าน ยายจันขายข้าวเหนียวมะม่วงในราคากล่องละ 20 บาทเท่านั้นเอง ทำให้คนแถวนั้นที่ขับรถหรือว่าเดินผ่านไปผ่านมา แวะมาอุดหนุนยายจันกันมากมาย ยายจันนั่งนับเงินด้วยความสุข แม้ว่าจะได้เงินไม่เยอะ แต่ทำให้หญิงชรารู้สึกภาคภูมิใจ ที่ไม่ต้องกังวลและคิดถึงลูกๆ ว่าเมื่อไหร่จะกลับมาเยี่ยมแก หลังจากนั้นยายจันก็เริ่มติดตามโซเชียล ยายจัน